เนี่ยหลักดนตรีนั่นแรงกันไหนนั่งอีจอก มารู้มามือกลองกันกันนี่ ตีเราแก่ตาย อันเพลงร็อกเกอร์ดังพลัวว้าว ร้อยกว่าป้า ใช้ต้องโกแบบนั้นไม่โกเพื่อโยกคุณตาโจดนั้นอ๋อ แปลกกันมึงว่านุกเป้ทำไมนี่ มึงกับกูมีหน้าที่จะต้องทำดูแลน้องกันดีค่ะ แล้วก็กูมีหน้าที่จะต้องป้าคืน มึงมีหน้าที่ตักน้ำใช้โอมนะเพราะเป็นนี้พวกแกเรามาตายปะหน้าแค่กันว่าถ้าสมมติว่าเคยแพ้คนนั้นตักน้ำขันป้าคืนขัน ถ้ากูแพ้ถ้ามึงแพ้มึงตักน้ำขันป้าคืนขัน แต่ถ้าว่าสมมติกูชนะถ้ามึงนะกามึงตาแต่ป้าคืนกูตักน้ำเอง เฮ้ย ให้มันหยุดติดตามวิธี มึงบอกกันที่มึงฟังไงก็ใช่นะ มึงฟังเลยคิดกันคือตอนเดียวถ้ามึงแพ้กูอย่ามามึงตักน้ำกันป้าปืนกันถ้ากูหนามึงตึงมึงป้าปืนกูตักน้ำเองมึงไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ไม่เหนื่อยแรงกูทำสิ่งเดียวเหรอ ตายมาเร็วๆตายนะ กูตายไอ้ กูตายว่ากูเป็นหนังรานาแดงนึง หนังรานาแดงนึงกูตั้งเหล้าดีมาขวดนึงเขาคิดกลมละที่100 บาท รีกลมที่100ตึงหมูทอดจานหนึ่ง80ต้มยำหม้อ120เท่ากับกี่บาท เหล้าดี400หมูทอด80 80 408ตึงเหล้าแต่ตึงกระต้มยำ120 120เท่ากับ600ผิด แต่เท่ากับกี่บาทเท่ากับ200เดี๋ยวที่รอยนู่นไอ้นู่นขาเล่ากูเล่นเท้าครับนี่ ปัญหาเปลี่ยนไรกันแล้ว ตายเลย ตายอะไรนะ ตายว่าขนมอะไรเอ้ยจัดอยู่ในประเภทที่ขนมพิการขนมอะไรพิการ ขนมอะไรดม พิการดมกาไก่พิษนุ่มบาพิษ นุ่มดีจำพิษ พิษเดียวนะไม่ตายทีว่าตายก็พิษที ไอ้นุ่มไรพิการนุ่มขมแม่ขมอ๋อจริง ตายเลยก็รุ่นตายตายว่าขนมอะไรเอ้ยที่มีลักษณะคล้ายกับรถไฟ ฮะนุ่มอะไรเอ้ยที่คล้ายกับรถไฟที่สุดคล้ายกับรถไฟที่สุดนุ่มอะไรสุดนุ่มจีนยาวๆพิษรถจองพิษต้องมวนพิษ นุ่มอะไรคล้ายๆรถไฟที่สุดยอมนุ่มกรอก อย่ากูจัดให้นุ่มกรอกนุ่มกรอกมันคล้ายกับรถไฟตรงไหนคล้ายกันแต่มันมีรางกัน ไฟครับ แต่ว่าตักน้ำไม่ตายโอ้ โยเมืองยักษ์ตะโบน่ะตาย จริง มาโยเป็นทาสเพื่อนมาไว้
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนอะจ๊ะ
แม่ไม้สามพรานค่ะ
โอ้สวยเนาะแม่ไม้สามพราน <laughs> อยู่เหมือนห่านไข่ไม่ออก อย่าไปว่าน้องมีความสวย มานานยังน้อง
น้องมาตั้งแต่ตอนเย็น เอาเสื่อมาปูนตั้งไว้ ไปเยี่ยวแป๊บเดียวกลับมาถึงไม่รู้ใครนั่งเลยแล้ว
เอา นี่
ค่ะ
มารถอะไร
มารถเบนซ์ค่ะ
โอ้ไม่ใช่คนจนสวัสดีครับเจ๊วันนี้เจ๊คอนถม ในรถเบนซ์จอดไหนครับเจ๊ มึงมองคนมองให้มันทั่วได้ไหม รถเบนซ์ผีอะไรมึงดูดิโคลนขี้โคลนฉูด ขี้โคลนทั้งหลังมึงดูดิ รถเบนซ์อะไรโคลนถึงหลังอ่ะ
ไม่รถมอเตอร์ไซค์ของไอ้เบนซ์เด็กข้างบ้านฉันยืมมา
อ้าว ยืมเขา
ค่ะ
แล้วใครขับให้อะน้อง
ขับเองเพราะว่าที่บ้านไม่มีใคร
ขับเอง
ค่ะขับเองขับมาได้ครึ่งทางไม่รู้รถอะไรมาปาดหน้าฉันหัก หักหัวที่คิดดูที่ ตกลงไปในคลองเปียกหมดเลย นี่กางเกงในก็ถอดตั้งไว้ที่หัวสะพาน ไม่ได้นุ่งเลยเนี่ยไม่รู้ใครว่าอะไรมั่ง ไม่นุ่งจริงนะไม่ได้พูดเล่นดูดินี่
อายคนนั้น แล้วไม่นุ่งเกงในแล้วมาได้ไง